จะอยู่ตามรูปู
จ้า วันนี้จะมาแกงเห็ดเนาะ แกงเห็ดขมจ้า แกงเห็ดขม แกงเห็ดขมถุงใหญ่ๆ เลย จ้า ตำกันเลย
ไป
แป๊บนึงนะ มารอเลย
โอเค ได้เลย
เห็ดขมเนาะค่ะพี่น้อง ต้องต้มเอาน้ำออกก่อน ต้มเอาน้ำออกก่อน เดี๋ยวมันจะขม เกือบแม่นแกงเลยตัวนี้ เฮาสิมาเก็บบักบวบจ้ะพี่น้อง เก็บบักบวบไปใส่แกงเห็ดเนาะ เห็นบักบวบแล้วหน่วยหนึ่งอยู่นี่ นี่เห็นแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะมาสอยบวบกัน สอยบักบวบกันเด้อ ทูนอยู่ตรงโน้น
เบรก
มา
สรุปใครจะเข้าไปเก็บล่ะทีนี้
ใครเข้าไปเก็บ
ไม่รู้ ปึ๊บ ใครจะเข้าไปเก็บ ไป ไม้ไผ่ตรงนี้แหละ ดี
เสียบดินจึ๊กเลย นี่ลูกนึงพี่บูสวยสายด้วยเนี่ย เนี่ยลูกนึง
เดี๋ยวสอยจัดการ
เออ เออ
ระวังโดน
เอ้ย เชือก
ได้แล้ว
ไหนเชือกเนี่ย
มันใช้ไม่ได้
ได้แล้วจ้า ลูกเบ้อเร่อเลย บวบ
ไหน
ก็นั่นน่ะ
เจออีกแล้วจ้า ลูกนึง เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว
เฮ้ย ผมเจออีกลูก มันอ้วนมากเลย
สวยสวย โอ้โห สูง เอาไม่ถึง
ฟาดเลย
เอาไม่ถึงอ่ะ
ให้มันยาวกว่านี้
เราก็ว่าไม้เรายาวแล้วนะ ปิดไว้ก่อนบู ปิดคลิปไว้ก่อน ปิดตรงจุดสีแดงนะลูก
ตรงนี้
ปิด
ไปหาไม้ไผ่ที่
ไม่
ไปดูปู
ไปหาเอง
ได้ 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 เต็มหม้อแล้ว ในครัวเพิ่นมืดมืดพี่น้อง ในครัวมืด แกงเห็ด ใส่บักบวบจ้ะ